สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านเลยครับอยู่ผมนะครับผมชื่อ Dunkgui_TV นะครับที่ผมมาเล่น Clash of Clans นะวันนี้ผม ก็อย่างที่บอกครับวันนี้ผมจะ อันนี้เป็น Clash of Clans ของผมอันใหม่นะครับ อันเก่าพอดีว่าตามเคยครับ <laughs> เรื่องผมก็เล่นไปไกลแล้วทีเดียวก็ไม่มีเวลาว่าง cast ก็เลย ต้องขออภัยนะก็ต้องหายห่างกัน ไม่รู้กี่เดือนได้แล้วครับ อันนี้ก็เป็น part แรกนะครับ วันนี้เราไม่ทำอะไรมากนะครับ ผมก็ เล่นไปเยอะพอสมควรแล้วนะ แล้วไปตีบ้านเขาดีกว่าครับ ตีไม่คุ้มหมด ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มเหมือนกันครับ อันนี้ยิ่งไม่คุ้ม ต้องหาอันดีๆในการตีบ้านเขานะ ไม่ใช่แบบเราใช้บอลนะ ซื้อตัวเป็นหมื่นนะแล้วเราไปตีได้แค่ ได้หยดน้ำพันเดียวเหี้ยโคตรคุ้มเลยสัส ก็อันนี้น่าสนอยู่นะ โอเค ก็เปิดทาง เปิดทางเรียบร้อยครับ จัดเลยครับ เปิดทางครับแล้วเราก็เสกอันนี้มา เสกโอ้ยเอาเป็นอะไรที่โคตรจะเยอะมากเลยครับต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 บ ผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันตีแรงดีครับแต่ข้อเสียคือเลือดมันน้อยมากแล้วมันไม่ค่อยตีป้อมเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้แล้วก็ดีอยู่อะแต่ซึ่งตอนนี้ผมแพ้แน่นอน จะได้ไม่คุ้มเลย ไม่ผมลองใช้แต่ตัวนี้ โอเคเลยละ ไปเร็วๆดิ โอเคก็ ประมาณนี้ โอเคครับอันนี้ก็เหลืออีก21นาที 24M 24นาทีครับผมก็ใช้ไปเลยนะครับ โอเคแล้วก็อัพตรงนี้หน่อย โอเค ก็ยังชั่ว ก็อัพไปอีกครับ อัพไปอีกครับ ก็อัพตรงนี้ไปหน่อยก็ได้ก็ยังดีนะ โอเค ตรงนี้ก็อัพ ตังกำลัง เหลือเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะพอแล้วนะฮะ ตังค์เราจะหมดแล้วแหละ เฮ้ย ตอนนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มัวตังค์ไม่พอครับ เดี๋ยวนะ ค่อยๆไปค่อยๆไปนะอย่าเพิ่งอัพทีเดียวตังค์หมด แต่ตังค์ใช้งานอย่างอื่นมั่งนะครับ เพราะว่า ดี ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ 3 ชั่วโมงเลยเหรอครับโอ้โห โอเคก็เอาไปเลยนะครับ 280,000เหรอ อันนี้40ก็ใช้ไปเลยครับ โอเค อ้าวกดผิด อันนี้ผมอยู่แคลนที่อะไรก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมก็อัดคนเดียวตามเคยนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเกมอะไรที่ น่าเล่นมากเท่าไหร่ครับ ก็ยังไม่มีใครแจกตัวให้เราเลยครับก็รอครับ ก็รอไปเรื่อยๆครับ ผมกะว่าจะซื้อนี้อยู่ นี่ครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดซับถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดติดตามนะครับผมครับ